พี่นกคะ วันนี้พี่นกจะไปเกาะเหรอคะ
ใช่ค่ะ พี่นกจะไปถ่ายรายการที่เสม็ด
ณัชชาก็มีหนมให้พี่นกด้วยนะคะ
อู้หนมอะไรคะน้องณัชชา
ปังหยองเม่นน้อยค่ะ
เราเริ่มต้นทำยังไงคะน้องณัชชา
นี่ค่ะ แป้ง flour ไม่ใช่ flower นี่นะคะ แต่ flower นี่ค่ะ มันคนละความหมายแต่ว่าออกเสียงเหมือนกันค่ะ อันนี้คือ yeast yeast
แล้วส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมเปียกนะคะ มีน้ำแล้วก็นม แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะ
แล้วก็เชือกฟางไม่ใช่เกลือค่ะ
Egg yolk ดูปากณัชชานะคะ Mix it all together. สั่นเลย
โอ้ยซาดิส เม่นตัวหนึ่งหนักสามสิบกรัมนะลูก
พอดีเลยค่ะ
พึงนะคะ ให้มันแบนๆอย่างนี้ หมูหยองแล้วก็ลูกเกด แล้วก็มีมายองเนสนะ
แล้วมันเป็นเม่นได้ไงอะ
เดี๋ยวเด้ อันนี้ก็เอาเม่นเนี่ย มันต้องมีขนแหลมใช่ไหมคะ เอากรรไกรทำอย่างนี้ค่ะ โอเค ก่อนที่จะเข้าเตาอบพรมน้ำเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ฝากให้พี่แคนนี่ด้วยนะคะ
หลั่งไหล
ให้น้ำหลั่งไหล
สายน้ำหลั่งไหลกระแทกหินทรายดังครืนครืนกระแทกหินทรายดังครืนครืน
กระแทกถึงใจยังครืนครืน